สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ รถสองแถวมันทิ้งเราตรงอะไรนะ ห้างอะไรนะ ห้างอะไร
Tomato twenty-one
เออ ห้างนั่นแหละ <coughs> โอ้ย ดูที่เนี่ย มันไม่ยอมไปส่งโรงแรมอมรินทร์ทุกคน อะไรเนี่ย พัทยาได้เรียนรู้อีกแบบหนึ่ง ดูสิเขาไม่ยอมไปส่งโรงแรมอมรินทร์ เธอนี่มันใช่เหรอเนี่ย
ใช่
ไหนอะชายหาดนะ ชายหาดอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวคุณยายลงไปมันบอกอีกห้าร้อยเมตร ไปก็จะถึงโรงแรมเราแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ว่ามันผิดนะเนี่ย อะไรนี่ ซีโร่อะไรเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่นะเนี่ย มันต้องเดินชายหาดไม่ใช่เหรอ แล้วชายหาด
เราอะต้องความจริงอะเราต้องเดินตรงไปอีกอะจนถึงเลียบชายหาดแล้วเราก็เลี้ยวเข้า มันต้องตรงไปอีกแล้วเราต้องต่อรถ
โอ้ทำไมเขาปล่อยเราไกลจัง
เออ ก็มันบอกว่าตรง Tomato twenty-one
ที่จริงเขาก็ไปรถเขาก็ไปทางนี้นะ เมื่อกี้เนี่ย
เออ
นี่นะ
งงมากเลย
โหตลกมาก
เนี่ยตาม map อะ เราตรงไปก็ถึงเลียบชายหาดใช่ปะแล้วก็ไปแยกอีก แล้วก็เข้าโรงแรม
โอ้โหไม่บุดา ไม่บุดา รถสองแถวพัทยาปล่อยทิ้งกลางทาง สองแถวปล่อยกลางทาง ปล่อยสี่แยกแล้วมันเขาปล่อยสี่แยกใช่ไหม
เออ
พี่ว่ามันไม่ใช่นะเนี่ยเรามาผิดแน่ๆเลยเนี่ย
เพราะตาม map อะมันต้องตรงไปอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยตาม map เราต้องตรงไปแล้วเราก็ต้องไปเลี้ยวเลี้ยวตรงเลียบหาดแล้วเราถึงจะข้ามเข้าโรงแรม
ตายแล้ว <laughs> ถ้าไปไม่ถูกทำไงเนี่ย
มันอาจจะหัวกับวินหรือเปล่า
ไม่ใช่ตรงโน้นเหรอ ตรงไปตรงโน้นหรือเปล่านี่มันไปไหนเนี่ย
ถูกแล้ว
ไปไปเดิน
ตาม
โอ้ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยมาเดินตรงนี้ อันตราย ดูสิเนี่ย ตีเท่าไหร่เนี่ยฟ้า
ที่สอง
โอ้โห ตาย แล้วจะถึงโรงแรมกี่โมงเนี่ย โอ้โห สองแถวไหม นี่ไง
ฮะ
สองแถว พี่ว่าเธอผิด
บอกมันก็ผ่านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันงง
พี่ว่าเธอ เธอลงมาผิดนะเนี่ย
ไม่ลงผิดเพราะตรงเมโทร twenty-nine อ่ะมันอยู่ตรงนั้นเอ้ย twenty-one มันอยู่ตรงนั้น หรือจะข้ามไปขึ้นสองแถวอีกรอบหนึ่ง
เขาจะจอดเอาเราไหมล่ะ
ไม่จอด
เออ
แล้วก็ไปขึ้นฝั่งนู้น
ไม่เข้าใจ มันไม่น่าจะลงมาทางนี้เลยอะ พี่ว่า
ถูกแล้วมันตรงแยกที่เรา
นี่พัทยาใต้นะเนี่ยเธอ
ไม่มันแยกที่เราผ่านไงหาดพัทยาไง
เอาให้แน่นะ
ตัว
เอาให้แน่ๆนะคะ
โกหก
ทำไมเขาเขียนว่าพัทยาใต้อะ เราไปพัทยาเหนือนะคุณ เราไปพัทยาเหนือนะคะ
ถ้าอมรินทร์พัทยาก็มีอยู่ที่เดียวปะ
ฮะ
อมรินทร์พัทยามีอยู่ที่เดียว
เออใช่
ก็ถูกแล้ว
ไม่รู้มีกี่ <laughs> ไม่รู้มีกี่ที่จำไม่ได้ เมื่อกี้บอกให้นั่งแท็กซี่มาก็ไม่นั่ง
ไม่เขาก็ไม่รับเรา
เออ อีน้องคนนั้นทำไมมันเป็น
แท็กซี่อ่ะไม่รับเรา
ทำไมเขาไม่รับเราอะพี่ไม่เข้าใจ
ว่า ก็นี่ก็หาดแล้วไงก็ถูกแล้วนี่ก็หาดแล้ว
แล้วเราเดินไปทางไหน
ก็เดินนี่ไงเราก็เดินตามลูกศรนี้ไป
เอ้าทำไม
ก็ถึงแล้วแต่รถมันก็ผ่านแต่ทำไมมันไม่
โอ้
มันบอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่านค่ะไปลงเกลือค่ะ
เออทำไมอ่ะ แล้วมันเก็บแค่สิบบาท โอ้ยมาบุดา มีแบบนี้ด้วย พี่น้องปองไป เอ้ย เป็นบทเรียนเด้อ ไปมาเที่ยวพัทยา รถ ขาไปเอาสามสิบ ขามาเอาสิบบาท แต่ไม่ถึงที่ ไม่ถึงจุดหมาย เออ เนี่ย จุดหมายของเราเนี่ย
จะไม่เคยรอไปเรา ถึงแล้วนี่ไงโรงแรม
หืม
โรงแรมก็จะถึงแล้วไง
ไหนโรงแรม
ตรงเซเว่นนู่นไง
เออ ตลกมาก มันก็ผ่านนะเนี่ย
มันก็ผ่านแต่มันบอกว่าไม่ผ่าน
เอ้า เป็นบ้าแล้วแต่สองแถว สองแถวพัทยาเป็นบ้า โอ้ยทำไมไปทิ้งเราตรงนู้นวะ
อยากให้เราออกกำลังกาย
ไม่มึงจะเก็บสามสิบสี่สิบอะไรก็เก็บไปดี เออนี่ไงโรงแรมดุสิต
มันก็ผ่าน
ก็นี่ไงที่เรามานั่งเมื่อตอนโอ้
ก็ใช่ไงก็บอก
อะไรอ่ะตลกมาก
เนี่ยก็ตรงเซเว่นนี่ก็โรงแรมเราแล้วเนี่ย
เออ แล้วมันเป็นอะไร เป็นหนักนะเนี่ย สองแถวพัทยา โอ้นี่ทุกคนยามค่ำคืน ชายหาดพัทยาดูดิ นี่เราก็ถึงโรงแรมโอ้ยเนี่ยเขาก็ผ่านทุกคันเลยอ่ะ แล้วทำไมเขาไม่
แต่มันบอกแล้วว่าไม่ผ่านค่ะ
เออ
เพราะว่าจะแยกไปลงเกลือ
เอา ตลก โอ้โหเดินมาจากสี่แยก ตอนไปเสียค่ารถสามสิบ ตอนมาเสียค่ารถสิบบาทแต่ไม่ถึงที่พี่น้องปองไป ดู ชายหาดยามค่ำคืน ไม่มีคน น้ำก็ลงนะทุกคนดูสิ น้ำลงเยอะ มีรถไหม
คันหนึ่ง
เออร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 อใจเย็น
ไปได้เลย ครับ
เดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน นี่เราพักอยู่นี่ ดูสิสองแถวไปทิ้งเราสี่แยก <laughs> อู้มายบุดา เก็บเงินสิบบาท บอกว่าไม่ผ่านอมรินทร์
พนักงานขับรถกอล์ฟไม่อยู่อีกเดินอีก
เดินเดินไม่เป็นไร เราก็เดินไปนี่แหละมันไม่ไกล เราพักอยู่โรงแรมนี้ทุกคนแต่เราไปเที่ยว พัทยาเหนือ ตอนไปเขาเอาสามสิบคนละสามสิบ รถสองแถว ตอนมาเขาเอาคนละสิบบาทแต่เขาทิ้งสี่แยกนู่น <laughs> สวัสดีค่ะ เดินยามค่ำคืน เดินไปเดินไป ใกล้ๆเอง ดูสิโรงแรม คนเขานอนหมดแล้ว เขานอนหมดแล้ว
ถูกไหมอ่ะ
<laughs> ไปถูกไหมเนี่ย พาขึ้นเขาเลยเนี่ย
อุ้ยแต่ทางขึ้นเงินจะเหนื่อยกว่าตอนเราลงเลย
โดนหลอก <laughs> เดินหลอกซ้ำซาก โอ้ย
ตอนขึ้นมันเหนื่อยกว่าตอนลงอีกอะ
เธอผิดแล้วเนี่ย
เราแยกนู้น
โอ้ยจินนี่ อะไรของเธอฟ้า ตลกมากเลยเนี่ย โอ้โห ฟ้าเมาแล้วเนี่ย เฮ้จะเดินไปไหนไกลแท้
ไม่มันทางมันสูง
โอ้ พี่น้อง พี่เลี้ยงเชอรีนเมา พรุ่งนี้โดนเอ็ด ตื่นไม่ทันโดนเอ็ดตีสองแล้วนี่ เดี๋ยวเรากลับไปกินนี่เราก็ตื่นไหวแหละ
แล้วเราก็แค่ไม่ต้องนอน
เออ บ้าเหรอ ไม่นอนก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นู่นเรา เราพักอยู่ชั้นบน ดูสิทุกคนมืดมืด น่ากลัว ปาร์ตี้ก็ยุติแล้ว โอ้ยมาเที่ยวพัทยา อยากเรียนอยากรู้อยากรู้อยากเห็น มาที่พัทยา เห็นหลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างหลายๆชีวิต ดูสิมืดมืด มืดตื้อตื้อ มืดจริงๆ ป้าตัวมืดมืดมืด พี่น้อง ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่รู้จักโรงแรมอมรินทร์ปะ สองแถวอ่ะ
ขนาดแท็กซี่ยังแนะนำให้เราไปขึ้น
เออแท็กซี่ก็ แท็กซี่ก็ไม่มา
แท็กซี่ยังรู้เลย แต่มันไม่รับเรา
แท็กซี่ไม่รับ แท็กซี่โอ้ยแท็กซี่เขาคงกลัวเราเสียเงินเยอะ นี่ไปไหนนี่ ตึง
รถผ่านทุกคันอะ
รถผ่านทุกคันเลยอะ
แต่บอกไม่มีคันไหนผ่านเราแยกลง
เออ โอ้ย เขาทิ้งไว้สี่แยก เนี่ยผ่านทุกคันเลย รถ สองแถว พี่น้อง
เวลาก็ตรงที่เราเลาะมาเมื่อกี้นี่แหละ
โดนเขาทิ้ง โดนสองแถวทิ้ง
น่าสงสารเรา
เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเห็นเราเป็นอะไร เขาเห็นเราเป็นตัวตลกอ่ะ ฮะ
เขาอาจจะไม่รู้จริงๆเขาอาจจะเพิ่งขับมา
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมนะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย ฟ้า